สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยูป็อกบาไม่สามารถรักษาคำสัญญาเดียวของตัวเองที่เคยมีให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอลเชื่อว่าแฟนผียังคงจำเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับย้อนไปเมื่อช่วงดึกของวันที่ 8 สิงหาคมปี 2016 ก่อนที่ทุกคนกำลังจะเข้านอนอยู่แล้วแต่มีข่าวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นสำหรับแฟนแมนยูนั่นคือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ประกาศยืนยันว่าได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับป็อกบาด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติระดับโลกในตอนนั้น ซึ่งวันต่อมาข่าวการย้ายทีมของเขากับแมนยูก็กลายเป็นหัวข้อข่าวที่ดังไปทั่วโลกตามคาดป็อกบามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมทั้งผลงานส่วนตัวและประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะทีมกับม้าลายยูเวนตุสหลังย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับม้าลายยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวในปี 2012 แต่ในปี 2016 ตอนย้ายกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรารอบ 2 ป็อกบามีอายุ 24 ปีและถูกยกให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของโลกลูกหนังในเวลานั้น ผลงานตลอด 4 ปีกับทีมยักษ์ใหญ่ในเมืองตูรินเขายิงไปได้ 34 ประตูและ 40 แอสซิสต์ตอนที่เขาย้ายกลับมาอยู่กับปีศาจแดงเป็นครั้งที่ 2 ถูกมองว่ามันจะเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสุดๆของแมนยูอย่างแน่นอนในช่วงแรกการมาของเขาถือว่าประสบความสำเร็จทั้งในแง่การค้า อีกทั้งยังถูกมองว่าเป็นการย้ายกลับมาที่สุดโรแมนติกด้วยอย่างไรก็ดีนั่นเป็นเพียงเรื่องราวที่ดีที่ผู้คนคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นระหว่างป็อกบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะความจริงแล้วนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็กลายเป็นความล้มเหลวที่น่าอับอายของทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ตอนสโมสรประกาศว่าได้ป็อกบากลับมาร่วมทัพอีกครั้งแฟนผีทั่วโลกต่างรู้สึกตื่นเต้นและดีใจกันสุดๆเพราะพวกเขากำลังจะได้เห็นนักเตะระดับโลกที่เติบโตมาจากศูนย์อะคาเดมี่ของสโมสรกลับมาช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งตอนนั้นสื่อโซเชียลมีเดียทุกแขนงก็ได้พากันพูดถึงแต่เรื่องของป็อกบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราในขณะที่ป็อกบาเองก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกของตัวเองกับการย้ายกลับคืนสู่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้งกับแฟนบอลผ่านทีวี MUTV ว่า ผมดีใจมากๆที่ได้กลับมายังเมืองแมนเชสเตอร์อีกครั้งผมไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้จริงๆเพื่ออธิบายความรู้สึกทั้งหมดที่มีอยู่ในใจของผมด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยจริงๆผมรู้สึกตื้นตันไปหมดความรู้สึกของผมที่ได้กลับมาที่สนามซ้อมแคริงตันอีกครั้งมันเหมือนกับว่าผมได้กลับมาบ้านของตัวเองผมรู้สึกว่าหลายปีที่ผมจากสถานที่แห่งนี้ไปเหมือนกับผมไป holiday เพื่อพักผ่อน ตอนนี้มีเพียงเรื่องเดียวที่อยู่ในหัวของผมนั่นคือการเดินลงสู่สนามภายใต้เครื่องแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทำผลงานที่ดีที่สุดผมต้องการที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุด ต้องการที่จะประสบความสำเร็จด้วยการคว้าโทรฟี่แชมป์มากมายมาสู่สโมสรแห่งนี้ให้ได้ เพราะผมรู้ดีว่าสโมสรแห่งนี้คู่ควรกับความสำเร็จเหล่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ผมพร้อมแล้วที่จะทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น พร้อมแล้วที่จะพาสโมสรอันเป็นที่รักของผมทะยานสู่ความสำเร็จ เพราะนั่นคือสิ่งที่คู่ควรกับพวกเขา ป็อกบากล่าวพร้อมกับรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา แม้ทุกอย่างที่ป็อกบาได้พูดไปในวันนั้นเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใด เพียงแต่ความจริงที่เราได้เห็นตลอดที่ผ่านมานั้น ไม่ได้สอดคล้องกับทุกอย่างที่เขาได้สัญญาไว้ เขาไม่สามารถรักษาและทำตามคำสัญญาที่มีต่อแฟนเรดอาร์มี่ได้แม้แต่ข้อเดียว ช่วงเวลาของเขาในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดถือเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ป็อกบาเคยบอกว่าต้องการประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์มากมายร่วมกับแมนยู เขาได้แสดงออกถึงความทะเยอทะยานของเขาด้วยการสัญญาว่าจะคว้าแชมป์รายการเมเจอร์อย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ แต่เขาทำได้แค่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของถ้วยรางวัลอย่างยูโรปาลีกและลีกคัพกับแมนยู ความสำเร็จถูกตัดสินด้วยถ้วยรางวัลแต่โทรฟี่แชมป์ที่ป็อกบาร่วมคว้ามาได้กับแมนยูนั้น ไม่ใช่แชมป์รายการเมเจอร์อย่างพรีเมียร์ลีกหรือ UCL อย่างที่เขาสัญญาว่าจะทำให้ได้เมื่อปี 2016 ตอนนั้นแมนยูเองก็ดีใจสุดขีดและมั่นใจว่าการได้ป็อกบากลับมาร่วมทีมคือหนึ่งในความสำเร็จของสโมสร เพราะพวกเขามั่นใจว่าป็อกบาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของโลกในเวลานั้น อีกทั้งอายุการใช้งานก็ยาวเป็น 10 ปี แต่วันนี้ทุกอย่างก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าป็อกบาคือความล้มเหลวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เพียงเพราะเขาไม่สามารถช่วยทีมคว้าถ้วยรางวัลมาสู่โรงละครแห่งความฝันอย่างที่พวกเขาคาดหวัง แต่รวมถึงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในสนามของเขาด้วย ไม่มีใครสงสัยและปฏิเสธว่าป็อกบาคือนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ แต่ความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของเขาในสนามยังเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับแฟนผีจำนวนมาก ครั้งหนึ่งด้วยพรสวรรค์ของเขาทำให้เขาได้รับการยกย่องว่า เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดร่วมกับกลุ่มนักเตะระดับโลกรายอื่นๆ แต่เขาแทบไม่เคยมอบคุณภาพระดับโลกดังกล่าวนั้น ในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย ถ้าจะมีใครได้ประโยชน์จากพรสวรรค์ดังกล่าวของป็อกบาก็คงจะเป็นทีมชาติฝรั่งเศส เพราะดูเหมือนว่าป็อกบาสามารถเล่นได้ดีมากขึ้นแบบผิดหูผิดตาทุกครั้งที่เขารับใช้ทีมชาติ ความหงุดหงิดของแฟนเรดอาร์มี่ต่อป็อกบานั้นไม่ได้มาจากผลงานของเขาในสนามเพียงอย่างเดียว แต่มาจากมิโนไรโอล่าเอเย่นของเขาด้วยที่หลายๆ ครั้งออกมาพูดในสิ่งที่เขาไม่ควรจะพูดอย่างไม่รู้จักกาลเทศะ ความแสบของเอเย่นรายนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะ เชื่อว่าแฟนผีย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะครับ นอกจากแฟนผีแล้วเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็เป็นอีกบุคคลสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เกลียดเอเย่นรายนี้แบบเข้ากระดูกดำ เป็นที่เชื่อกันว่าตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันความสัมพันธ์ระหว่างมิโนเรโอล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นัก สรุปป็อกบาไม่ได้ประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนอย่างที่ทุกคนเคยคาดหวังว่าเขาจะสามารถทำได้ ฉะนั้นมันควรถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่เราจะต้องบอกลาเรื่องราวของเขาในเมืองแมนเชสเตอร์ ถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่เราจะต้องปล่อยเขาออกจากทีมไป แล้วแฟนผีล่ะครับมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างล่ะครับ ต่อด้วยข่าวใครนะเปิดวาร์ปดาวโป๊จัดเด็กบริการ3แข้งแมนยูเปิดวาร์ปดาวยั่วที่เคยจัดเด็กๆไปให้3แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนบรรดาแฟนสาวนักเตะต้อง DM มาหาพร้อมเผยมีหนึ่งรายเหนียวจัดขอเงินค่าตัวเด็กไปสั่งพิซซ่าด้วยโชนาริเวอร์นักแสดงหนังโป๊และสาวดาวเด่นใน OnlyFans เปิดเผยว่าหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ว่าเธอจัดหาสาวไปให้บริการให้กับ3นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหล่านั้นก็มีแฟนสาวของนักเตะปีศาจแดงบางรายส่งข้อความมาหาเธอเพราะอยากรู้ว่าฝ่ายชายเป็นใครริเวอร์บอกว่านักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบางคนไม่ชอบจ่ายเงินเพื่อมีเซ็กขณะที่บางคนคาดหวังว่าความมีชื่อเสียงของตัวเองจะได้รับบริการแบบฟรีๆและตอนบริการ3แข้งปีศาจแดงก็มีหนึ่งในนั้นขอเงิน160 ปอนด์ประมาณ 7,200 บาทคืนเพื่อจ่ายค่าพิซซ่าอีกต่างหาก นักแสดงสาวฮังการีนให้สัมภาษณ์ผ่านเดลิสตาร์สื่อเมืองผู้ดีเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาว่าฉันรู้สึกช็อกเมื่อได้เห็นปฏิกิริยาหลังการเปิดเผยทางพอดแคสต์ในครั้งนั้นเพราะจริงๆแล้วฉันไม่ได้พยายามทำให้นักเตะอับอายเลย ฉันรู้สึกประหลาดใจจริงๆที่มันกลายเป็นไวรัลและรู้สึกผิดเล็กน้อยทันทีฉันได้รับข้อความบน Instagram จากสาวๆว่าเฮ้แฟนของฉันอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฉันก็สงสัยว่าเขาอยู่กับคุณหรือเปล่าดาวโป๊วัย 29 ปีกล่าวพร้อมกันนี้ริเวอร์ยังยืนยันด้วยว่านักเตะผีแดงรายหนึ่งที่เหนียวจริงๆมีการขอเงินค่าตัวเด็กส่วนหนึ่งคืนด้วยเพื่อจะสั่งพิซซ่ามาให้เพื่อนๆกินฉันถามเรื่องนั้นกับเขาและเขาก็บอกว่า ขอโทษด้วยผมสั่งพิซซ่ามาให้เพื่อนของผมและผมก็ขอเงินนั้นเพราะผมไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยริเวอร์ทิ้งท้ายและทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ